โดยภายในงานพระวันเฉลิม สมวังโส ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยกัลยาณมิตรชัยรัตน์ ประสบญาติ กัลยาณมิตรภูลศรีด่านวนิช และกัลยาณมิตรอัครภัคทาน เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร ส่วนกัลยาณมิตรสมบูรณ์ นาคหนุน เป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งในโอกาสนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญ ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลต่อหน้าท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรจันทรา เลาหะสุพิศ กัลยาณมิตรเกรซ นอร์วิช และกัลยาณมิตรสุทธิเมธ ผ่องกลาง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอ เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญ ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ